ดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ สิมาให้แนวทางลาวพัฒนา ของปู่ขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ขอนแก่นงวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เป็นงวดแรก ปู่บอกมาว่า ให้เบิ่งไปก่อนซ่อมไปก่อนว่าซั่นปู่ว่าเพราะว่ามันเป็นงวดแรกที่ปู่ ให้มาเนาะพี่น้องเนาะปู่ขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งนำกัน งวดวัน ศุกร์ที่4 ตุลา2567บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง วันศุกร์ที่4ปูว่านั่น อย่าเฝ้าเสียอย่าเฝ้ามั่นใจ ซ่อมๆเบิ่งกันไปก่อนว่าซั่น ถ้ามันตรงเลขในใจก็จังจัด หวานเป็นงวดแรก ปูว่ามันเป็นงวดแรกที่มาให้ FC เบิ่ง เอามาเบิ่งมาแล่นำกัน มาแลนำกัน มือกระตูดหนีสละอาเพิ่นก็เลย คือเก่า เอาคือเก่า เลขก็บ่หลายคู่เด้พี่น้อง เลขปูก็บ่หลายคู่ก็เป็นเอาไปพิจารณาอยู่
วันนี้ได้แนวทางหรือยัง ยังเลย เห็นชมว่าที่พ่อเตรียมจะให้เธอไปทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นแล้วนะ เมื่อเช้าฉันอ่านเจอหนังสือพิมพ์เขากำลัง
บนล่างวิ่งลูด 9เลขเก้า 9กับ0บนล่างวิ่ง9กับ0ปูเพิ่นเน้นให้ที่เก้า มาแปลกหมู่ มาแปลกๆ เด่น9รอง0 91 92
ผมนะ เดี๋ยวฉันจะส่ง
93 06
เสด็จพระองค์หญิง คือใครล่ะคะ ผมก็คงทราบซะอีก ก็เจ้าของกิจการทั้งหมดที่คำว่านพดลนี่ไงครับ
07
เชิญพระองค์หญิง ตามมาพานนพดลนะครับ
08แต่ก็มีเลข3ตัวพี่น้องเนาะก็มีเลข3ตัวอยู่3คู่
ดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ดิฉันขอตัวค่ะ
7 9 1
ดิฉันต้องขอโทษนะคะ แต่คุณไม่เคย
5
เข้านายมาก่อน ดิฉันไม่มีความสามารถพอที่จะฉลองพระบาทได้หรอกค่ะ
9 2 6 9 3โอ้7 5 6 7 5 6ให้ว่า5 6 7นี่เป็นหลักร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลักร้อยนี่ให้ว่า5 6 7รถนี่7 5 6หน่อยหลักร้อยเขียน
เธอได้ AFM ได้ยังไงอะดาวมันให้ดาวใหญ่มากเลยนะ
เขียนใส่เลยพี่น้องหลักร้อยนี่เขียนง่ายๆ5 6 7เลย นี่ เนี่ยมันหลักร้อยของเพิ่น จังบ่งง PFC มัก PFC มักไปจับใส่ตัวอื่นนะพี่น้อง หลักร้อยนี่5 6 7นี่ นี่หลักร้อย หลักร้อยคือ5 6 7ถ้าพี่น้อง <coughs> บ่มัก ตดปูจับคู่หกคู่อยู่ในนี่เฮาก็เอา5 6 7ไปเป็นหลักร้อยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ5 6 7เนี่ยเอาไปเป็นหลักร้อย เฮ้อเริ่มเขียนชื่อเริ่มเขียนสายยาตัวนี้ เริ่มเขียนชื่อ เต็มหน้ากระดาษก่อน สุดดึงเนาะพ่อเขียนเนาะ เริ่มเขียนสายาปู่ขอนแก่นนะพี่น้องเด้อ เริ่ม FC คิดว่าเลขผู้ใด เลขผู้ใดเลขมาจากไสเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ขอนแก่นนะพี่น้องเด้อ ปู่ขอนแก่นเริ่มอันนี้คือหลักร้อย5 6 7นี่ แต่ปู่มาจับคู่เป็น ตัวนี้ละพี่น้อง บนล่างนี่9กับ0เน้น9แต่ว่าเน้นติด9แล้วพี่น้องนี่ ปูเน้นติดเก้านี่ ติดศูนย์ตัวกันตัวร่อง 91 92 93 0 06 07 08เน้นติดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ91 92 93นี่ ส่วนเลข3ตัวนี่ก็7 9 1 5 9 2 6 9 3นี่ ให้ว่า5 6 7นี่เป็นหลักร้อยพี่น้อง5 6 7นี่เป็นหลักร้อยปู่ขอนแก่น พี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักชอบตัวไหนก็พิจารณาเบิ่งบ่มักก็ผ่าน ปู่ก็บอกอยู่ว่าซ่อมไปก่อน เพราะว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นให้มา ครับขอบพระคุณปู่หลายๆครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม